นาข้าว นาข้าวหวาน ฝนกำลังจะตก บ่าวซานกำลัง ดักลันอยู่ กำลังใส่บังลันอยู่ครับ
กายนะ
บ่าวซาน พานซาน หากินแบบ วิถีชาวบ้านครับ บังลัน พลาสติก ใช้ ท่อ พี วี ซี จักหุ่นให้จักหุ่นนี่ จักหุ่นนี่
ชอบอ่ะ
ท่อจักจักหุ่นก่อน สามบ่
สอง
ท่อสองโอ้ท่อสอง
สอง สองบาท นี่มึงก็สีแดงใช่หรือเปล่า
ใช่ล่ะ
พูดพูดสีแดงไง
ย่าง ใส่บีกายบ่ถือเขาเลยบ่ไป บีกายไปใส่ให้สองอันบ่ถือประตู เขาว่ามันจะอยู่แถวนี้นี่นี่นี่ เอียน ปลาไหลมักอยู่จังซี่โอ้ย บ่ต้องมาเถียงคมมาเด้อใส่รถนี่ใคร หมาลายมื้ออื่นเฮ็ดได้มื้ออื่น หมาลาย <laughs> ไปใส่ใกล้เถียงเขา ระวังน้ำปามเด้อ นั่นน่ะ เฮ้ยไปใส่หุบนี่ของอน่ะ ผ่านผ่าน โอ้พิถีพิถัน เฮ็ดให้แปลนก่อน ทำให้สะอาดด้านหน้าเอาหญ้าออก โอ้
ไม่ใช่
โอ้แน่นอนเลย
ใช่
คุณวาย
ขึ้นเลย ครับ
วิธีใส่ครับวิธีใส่นาน
หลัง หลังก็เห็นเลยเห็น
เสียบกับดินครับให้อยู่เลย ปล่อยน้ำ ให้น้ำ กินมังหอยออกจังหน่อย แกก็เสียบลงอย่างแน่นเลย ถ้าเสียบบ่แน่นเวลาตัวใหญ่มามันเข้าบ่ได้ครับ ถ้าบางลั่น ตีงแน่มันก็บ่เข้าครับปลาไหล โอ้ปกปกไว้ย่านคน โอ้ แน่นอนแน่นอนแน่นอน เออ น้ำท่วมดังแน่น่ะ
มันดีขึ้น
น้ำท่วมดังเอียนได้เห็นดีขึ้น
มันดีขึ้นเองนะ เอาจังมา
โอ้ ใครอยู่เขาบ่ได้ฉีดยาแถวนี้ นี่นี่นี่ เออ เขาเอามักตัวนี้ มื้อสินำมาถ่ายคลิปตัวนี้อยู่ที่ว่าติด มันบอกมาอยู่จังซี่ ฤดูกาลว่างไข่ ช่วงอากาศไข่เอียนนะ ไข่ไปแล้ว ชมธรรมชาติไปนะครับ ตอนเย็นๆนาข้าว เดี๋ยวตอนเช้ามาลุ้นกันอีกทีนึงครับ วิธีใส่บั้งลัน กรวดหญ้าเป็นแปลนครับ เอาไม้สักลง เพิ่นกำลังตกดินไปปล่อย เขียดเขียดเขียด เขียดบักคิก ฝนกำลังตกปล่อยๆ ลงมาได้บ่ นี่ตัวเหมาะ ฝนกำลังตกปล่อยๆ หน้ากล้องก็เปียก คลองเป็นคลองหลวงครับ คลองเก็บน้ำชาวบ้านทำนา บ่อซานไปใส่บังสุดท้ายแล้วครับ ตอนเช้ามาลุ้นกันครับ ว่าจะหมานบ่ ครับบรรยากาศเช้าๆครับ สวัสดีครับ มายามลัดแล้วครับ อืม งูยังน้อย ตกใจเบิด งูดังแหไง เกือบเหยียบ ยามบังลันครับ ใช่คำว่านเนี่ย เหยื่อหอยเชอรี่ครับ อื้อหูน้ำแห้งตัว ได้อยู่ครับแต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง อืม อืม ดูมันยังปะไหน ใช้ได้สิใช้ได้อยู่ มากับบาวสั้น ยังไม่เห็นอยู่ บังที่สองครับ ตัวนี้ไม่มี ไม่มีไม่มี ได้หนึ่งแต้ม โอ้น้ำ น้ำแห้งเบิด ไม่มีไม่มี อืม ว้าว น้ำนี่ โอ้น้ำแห้ง ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว โอ้ ได้อีกแล้วหนึ่งแต้ม เบิดแล้วบ่ อืม สองแต้ม สองแต้ม สี่บังเข้าสองบัง ไปต่อครับ ลูกคอก ได้สองแต้ม เดี๋ยวไปยาม นี่ พยายาม ทั้งหน้าทดต่อครับ ตัวนี้เป็นท้ายท้ายทด ยามแบบ ยามที่หมายไหมครับ ฝนก็ตกลิ้นครับตอนเช้าก็ได้ มานี่เลยบาด ป่าบอน เป็นสาครับ สาหน่อย สาน้อย โอ้ โอ้ มิจีรี บังน้อยบังบังน้อย ตัวนี้คืออยู่บ้าน นี่ ผ่านผ่านผ่าน ตัวนี้ผ่าน นี่ เสียงดังกรุบกรุบนี่ ว้ายอุ้ย สองตัวสองตัวครับสองตัว ออกเลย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  กลับไปกลับไปกลับไป ข้าวตัวเก่า ขอสองเลย ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เป็นไง เขาบ่ ฮึ ใช่ก็ ขอหาบ้าง อุ้ยคือพันเนี่ยมองนี่ตัวยามเบิดหรอบ่ ฮะ โอ้
น้ำบก
มีบางใหญ่บ่
เป็นไงเป็นไงน้ำบกบ่
เออคือกัน
โอ้โหไม่เคยมองน้ำก็เริ่มไม่ใช่ด้วย
ตัวพุ่นท่านพยายามมาเขาพาผู้รัวไปก่อนนึกว่าตัวไปพุ่น
บ่แล้ว
อุ้ย
ก็ว่ายานมาหรือบ่ไป
<laughs>
อันนี้เด้อ เราส่วนก่อน
นี่นี่ยังอยู่ยามเบิดหรอบ่นี่
ยังน้ำเดียว น้ำเลย
ใส่เอาบักใหญ่มาเทเบิ่งนะ
ทำไม่ใช่น้ำเลิกบ่ถือเสีย
บักใหญ่มีบ่
นั่นแหละ
เขาหาบ้างบ่
หาบ้าง
โอ้ มันตัวบ่ใหญ่เนาะ
บ่ นี่ฮะ
เฮาก็สามบัง ยามทั้งเบิดจังบ่
น้ำเลิก
อู้บักใหญ่ เทเทชมเด้
ยังไงเด้อมันสองตัวคือ
ตัวบ่ใส่กระสอบบ่ เดี๋ยวตัวไปยามเบิดก่อนจังมาเทแทน
สิมายามอยู่
เออเอาไว้ก่อน
เจ้ากระสอบนี่เนาะ
เออ
เจ้ากระสอบพุ่นน่ะ
หึ
ขายนี่เด้อ
ถ่ายนี่ให้ถ่ายอยู่ให้ถ่ายอยู่
เราจะถึง
เออเออ
โอ้ยไม่อยากจะน้ำท่วมน้ำบกจับ
มันบ่ไล่ดอก
บ่คัน มันลั่นว่างครูอยู่ บ่คันมันลั่นอันนี้ บ่นี่สิเรื่องนี้สิบ่จัก เรียนมันลั่นห้องกับบ่มามันตื่นเนาะ
เออ
โอ้ใครมีฟังหกหกหางเนาะ
น้ำเขินน้ำเขิน
ว่าที่ฝนฝนตกก็จะน้ำสิท่วมบ่แม่น เสือกน้ำ
อยู่นี่ตัวใส่จักบังนี่
บางเดียวนี่
เออ
โอ้ โอ้ขนาดนี้ยังลดลงอยู่เฮา เออคือมัน
เจอพยาบาลยามยามตรงอยู่พุ่น
ไปป่ะ
อยู่หน้าเรา
นี่มอน
เออหน้าเราถ่ายอยู่ถ่ายหน้าสร้างสิทธิ์นะ เราพยายามตรงตัวนี้บ่ติดบ่
บ่ ติดหัวเดิมบ่ติด
ไปตัวพยายามพุ่นเอ้าสิ นี่ท่านตัว เดี๋ยวยามถ่ายนี่หมามันหมามันไล่จะจะขี่จอดเอาจอดมันก็แล่นหนี หมาหมาเถียงพุ่นได้มันหมาเถียงนี่
บ่แน่นอนแล้ว อยู่ลุ่มก็ได้เนาะ
เออ
นี่เรียนอยู่ลุ่มก็ได้บ่แน่นอนนี่
แม่นอยู่
ตัวข้างหน้ากูเชื่อเนี่ย ขาแค่ตัวนี้ที่หมดเนาะ
อืม
นี่อาจจะบ่แน่นอนอาจจะมีบ่ฮู้
พยามอนแล้วสี่หมองใส่อยู่ หมองกอไผ่แล้วว่าจะหัน บ่ได้ใส่จักเทื่อแล้ววะ เที่ยวหน้าจังมา
อีกประมาณนี้ ที่บ่
ได้สามโตโตบ่ใหญ่ นี่ก็บ่มี ไม่ผ่านไม่ผ่าน ปลาไหลหายากแล้ว บาวซ่านได้แล้วครับ บาวซ่านได้สี่หา บังแล้ว เดี๋ยวไปยามอีก บังสุดท้ายครับพี่ฮัน มาชมผลงานครับ รอบสุดท้ายครับ ผลงาน ใส่บังหน่อยๆบังใส่คู่กันเลย ใส่คู่กันเลยหู คือนักตึงเถอะน้องบ้า น้ำใสๆ นักตึงเลย เขาบังนึง สองบังเขาบังนึง สองบังเขาหนึ่งบัง บ่
ไม่ทาด้วย เบิ่งนี่ตัวนี้
ว่า
น้ำตัวนี้น้ำลึก ไฟแม่นี่เราถือเคยฮะ
บ่
ลุยน้ำไม่ใส่น้ำเครื่องแข็งหมดเลย
มาชมผลงานมั้งครับ
มันไม่มีหมดใส่ก็เลยใส่
ผลงานโอ้ นี่ดี
แต่ว่าหน้าสังสิทธิ์มีตัวไงเลยเขามึงเขามึงไปใส่
บ่ บ่
ว่าคนนี้เขามาหน้าดู มึงก็บ่มีคนจากไทยไปเลยกะไทยนะ
ถ้าคนบ่รู้จักเนาะ ปื้ยสองตัวเลย แม่งเขาสองเลยวะ
หนังเลิกพูด
อุ้ยผ่านผ่านบักใหญ่ก็มี
เดี๋ยวหัวขาดหรือเปล่า
ใช้บักใหญ่มีอยู่บ่น่ะ เบิดแล้วบ่
มันจะหล่นจูจิบ่
บ่
เนี่ยมันจะหล่นเนี่ย
อืม
ไปก่อย
อู้
เป็นตัว
วงผลงานนี่ก็ได้ดอก
เออไง นี่ กำลัง โอ้ ผู้เรียนไม่ตัวหน่อย
อู้ออกเลยเฮ้ยออกเลยเฮ้ยเอาเอาบักแง่
ออกว่ะ
อุ้ยผ่านผ่านผ่าน
มานี่
ใช้บางขึ้นใช้บางขึ้น
อืมมานี่
ตัวก็ขึ้นเนี่ย
แผ่ดินทรายแล้วนะดิเพิ่นนี่แผ่ดินทรายแผ่ดินทราย
เนี่ย
ผมมาเป็นหยัง
ผลงานบาวซ่านครับ
โอ้ยเอียนจนหมดเลยจะเหลือตัวสั่นเนาะ จำจริงมันมีตัวสั่น
อืม เตอร์จักบังนี่
ฮะ เจ็ดบัง
เขาเจ๊โตบ่
เออ
โอ้
เออไปกูสั่ง มาเขาบังเดียวกันไปเลย
เขาไปโลดเออ
ทีนี้ใช่อยู่ของหนองเลยเนาะ
ถือกินดินทรายอยู่ของหยองตัวงามอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวโลกกลัวอยู่ดอก
อืมผ่านฮะ
มูสู่หาลองแค้นทำมาจังเนาะ
เนาะเหงื่อมัน
หัวหัวยางงามเลย
เหงื่อตกอ่ะ
หมูแรงไปไหนหมูแรง
เรื่องจะมาไว้ไปฝุ่นนะเขาว่า
บ่
ให้หน้าไปแสง
เออเออคือคือ
หน้าไปแสงหัวใช้จะได้ก็ถือดอก เย็นนี่หลุนซ้ำประเทศลงสองตัวหันที
เออ
อืม เย็นบสีนี่นะ เย็นจะเป็นสีเหลือง
เออ
เย็นมั้ง
โอ้
เย็นเป็นสีเหลืองเลย ตัวใหญ่ให้โอ้สุดยอด
โอเคโอเค
แดงงามขนาด
โอเคครับสรุปยอดพ่อได้ ออมอยู่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ
ใช่หลาย
ขอบคุณทุกการติดตามครับ อย่าเจ็บอย่าจนทุกคนครับสวัสดีครับ